โอ้โหอันดับ 793 ของโลกนะตอนนี้ครับ โอ้โหแล้วสูงสุด 800 คือบ้าไปแล้วทำลายสถิติของตัวเอง นั่นแหละ สวยลุด โอ้โหลงมาเล่นก่อนเพื่อนเกมรับก่อน หัวใจแดนกลาง เราหายไปเร็ว โอ้โหแถว สวยขวาหลุด นั่นแหละเบรกเต็มข้อล้อเต็มแข้ง มาโอ้รถหกโอ้โหทษเยอะว่ะ เฮ้ยเคียซ่า โอ้ยิงโคตรแรง ไหนดูซิวันนี้ฮะ มายังมาแล้วคุณเบียร์น้องเบียร์โอ้โหอันดับ 793 ของโลกนะตอนนี้ครับ โอ้โหแล้วสูงสุด 800 คือบ้าไปแล้วทำลายสถิติของตัวเอง โอเค ชุดนี้เลยของผม ชุดใหญ่ชุดเต็มไม่มีข้ออ้างถ้าแพ้
Okay.
นะครับ โอ้โห 4-2-1-3 ครับหน้าเป้าวันนี้ตลอยอุ้ยขวานี่เปิดซ้ายเลี้ยงครับแม็กซิแมง มาราโดน่าแฟงรายกาดเอ็ดการ์เดวิด โอ้ยตัวตึงเอ้ยหลังเหมือนผมเลย โอเคสำรองประมาณนี้ เอาเรื่องว่ะ มา ขอแบบตึงๆ สู้เต็มที่นะครับ เป้าหมายก่อนหมดเดือนมีนาครับ 47,000 subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับผมปีนี้ เอาจริงและนะครับต้องแสน sub ไปด้วยกันนะทุกคน มา เว้ยดวลดับ700เว้ย ผมขอเน้นแบบเต็มที่ โอเคครับอย่างนี้ ลองเชิงมา สวยไปยิงไวปาเทน โอ้ตีเนต้า มาครับ โอเค สวย มาคุณจะเห็นผม เต็มที่ก็ นัดนี้ และทุกนัดเต็มที่ทุกนัดแต่นัดนี้เน้น เน้นเลยครับ เจอของที่อู้ยไม่ได้ เอาโดนนะ ไป ยิงมา เบคเคนยังเอาครับ สวย กด match up หมดนะบังคับเองเน้นๆนะเกมนี้มงมาดิ สวย ไปก่อนนี่มาหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเสาอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เป็นแกงครับ เอ้าโอ้โหจาน ผมไม่มา ไปขวาขวาโอเค ไม่พรวดไม่พรวด เน้นๆนะ ตัวไหนตรงไหม โอเคแม็กซิแมง โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โหผมจบไม่ได้ไง เดี๋ยวนี้ครับ แม็กซิแมงจับแล้วปั่นเลย 1-0 โดนก่อนอีกแล้ว ไม่ว่าจะอัดคลิปไหนผมโดนยิงก่อนอีกแล้วว่ะ เน้นคืนครับ บ้าไปแล้ว โอ้ผมโดนยิงก่อนทุกคลิปเลยบ้าไปเนี่ย มาครับเบค ขอเปิดโหม่งหน่อยแล้วกัน สวยแล้วกัด โอ้โหยังติดด่านนี้โอ้ย มาเตะมุมครับมา เอาครับเอาขอกำลังใจหน่อยนะคุณผู้ชมเป้าหมายปีนี้ครับฝากติดตามให้ด้วยนะ ต่อแรกมาดิ เอ้ยโอ้ย 1-1 มาเข้าประตูเองครับโอนโกคาฟูมาครับ 1-1 กลับคืนสู่เกม มาไวมาไวบาเทนมีส่วนร่วมมาครับ ยิงอันดับ700ได้เว้ยยิงเบียร์ได้ว่ะ เอาครับเน้นทุกดอกครับไม่มีเข้าพวดแน่นอนเกมนี้ ตัวไหนตัวไหนไหม หรือออกข้าง ยังไงขึงอยู่ โอเค โอเคสวย สวนกลับ ไป โอ้ย ยังไม่ดีพอครับ ออกมาซ้ายอีกแล้วแม็กซิแมง โอ้ยไม่ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นล้ำไหม โอเคล้ำโอเค มา โอ้ล้ำเยอะอยู่ครับ มาเน้นทุกดอกครับเน้นทุกดอกครับเกมนี้ ขอให้ถึงนะ ขอให้ถึงนะ โอ้โห โอ้ได้เขาด้วยครับรายการ มาแล้วหน้าเฮ้ยเฮ้ย สวยเพื่อน มาก็เอ็ดการ์เดวิด เอ็ดการ์ดาวิดนั้นโอ้ย เดวิดดาวิดได้หมดแต่ผมไม่มี โอ้ยการ์ดาวิดฮะ วันนี้ตะลอยว่ะ โอ้ถากเสานิดเดียวเอง โอ้เกือบโดนอีกแล้วครับ เน้นหน่อยเว้ยทีเล็กมงไปบาเทนตัวตึง นั่นแหละ ไปข้างเปิดมองมา เปิดมองมา โอ้ยไม่ได้อีก โอ้ทำสวยอยู่นะกราบซ้าย แต่คอนเนอร์ครับมา เจอกันบาเทนลูกรักของผม โอ้โห 2-1 โอ้โหท่าดีดชลาตันด้วยครับ โอ้โหพลิกนำ พลิกนำครับ เตะมุม2ลูกเลย มาแล้วบาเทน เอาครับขึ้นนำว่ะ เน้นแล้วทีนี้เกมรับ ยังไง สวย โอเค
There will be 3 minutes added time.
ยังได้อยู่ ลด 3เฮ้ยจานขอโทษลงพิษ โอเคไปเบคครับมาวัดกันหน่อย โอเคเหลี่ยมผมจบเลยมา ครับครึ่งแรก 2-1 มาเหลี่ยมผมครับเหลี่ยมผม มันต้องอย่างนี้ครับไปลุ้นกันต่อ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสิ้นครับมาดี ถ้าพลาดพลั้งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ เขาเคลียร์ ลูกเคลียร์ โอ้โหไม่เบค เปิดโมง โอ้กระแทกโอเคได้อยู่ ไป เฮ้ยโอ้โหรายการ เปี้ยงโอ้โหโอเค มา เช็คช่วยไว้แล้วครับ รายการส่องไกล โอ้ขวาโคตรพุ่งครับ พุ่งเกือบเลียดพื้นเลยนะ มาคอนเนอร์ครับ49 นาที 2-1 ไปก่อนสวย ใจเย็น เรียบร้อยโดน มา กาฟัว เปิดไหม ยังเอาว่ะเช็ค ยังเอาว่ะเช็คเซฟใช่ไหมนี่ใจอย่างนี้นะ โอ้โหช็อตเบคแฮมฮะ โอ้โหโคตรเซฟ โอ้ AI บ้าไปแล้วครับเช็ค แต่ยังไม่หมดนะโอ้โหลูกเคลียร์ มาสั้นโอ้ไม่สั้นละ ไป เคาน์เตอร์ ไหนมี มา เคาน์เตอร์แท็ก นั่นแหละมะ จบเลย วิ่งคนละช่องกันแหละครับ โอ้ย คนละช่องกันเลยเพื่อน อ้าว มาแม็กซิแมงปล่อยอย่างนี้ อ่ะปล่อยคืนอีกครับมา มันต้องอย่างนี้ครับมันไม่เท่าเทียมใช่ไหม นะครับมันไม่เท่าเทียมอ่ะดิ นี่ออกข้างแม็กซิแมงอีกแล้ว
The attendance for this match was 71,550.
โอเคชวนไหมนี่ ไปไว โอเคมาหน่อยมาหน่อย นั่นแหละ สวยลุด โอ้โห 3-1ครับลุดเอ้ยไม่ใช่ลุดของเขา มาเทน ไปติดใจลุดของเขาซะแล้ว นี่ครับโอ้โห 3-1 เรียบร้อยทิ้งห่างโอเคแก้เกมนะครับ แต่เราไม่แก้ครับเหมือนเดิม โอ้นำห่าง2ลูกเว้ย มาโกฟาร์มาเทนลุนแฮตทริก นี่แหละครับ มา เป็นเกมแจ้งเกิดของผมไหม เอาเว้ย
Substitutions taking place.
ปกติแพ้ตลอด เปลี่ยนบรูโน่ครับ แทนมาราโดน่า ตอนแทน โอเค เจซ่าด้วยว่ะ ไหนมีเบอร์ในไวออกข้างไป นั่นแหละ มาเบก โอ้โหใจยกเดี๋ยวไม่ได้ยกลุ้น โอ้เตะมุมมา ตอนแรก ซ้ำไปซ้ำไป โอ้โหชนเสา โอ้ย เฮ้ยเตะมุมผมโคตรสร้างปัญหาเลยว่ะเกมนี้ เตะสั้นนะ ไปซ้ายสุดระโบ โอ้โหไม่ได้ มา ตัวไหน ไม่ทัน สวยครับ ยังไง มาเท สวยได้อยู่ เบิร์นไว้ ตบมา สวย โอ้โหจ่าย ปล่อยไก่แล้วครับลูกนี้ปล่อยไก่แล้ว ปล่อยไก่แล้ว มองไป ถึง เดี๋ยว สวยขวาหลุดนั่นแหละเบคเต็มข้อล้อเต็มแข้ง มาโอ้โห เบคแฮม นี่จับแล้ว เปรี้ยงครับจ่อ เอาเว้ย มา ไปเน้นๆครับเน้นๆเกมรับยังไม่ให้เปลี่ยนใครด้วย โอ้โหไม่ได้บิยาลงมาเล่นก่อนเพื่อนเกมรับก่อน หัวใจแดนกลางเราหายไปเร็ว โอ้โหสองเลย วันนี้ตลอย วานิดดวนวัดเท่นว่ะ โอ้โหโดดเห็นเลยครับ โดดแบบ เหลือๆ ไป ขวามี สวยย้ำไปดิ เบาไปแล้วล็อบโบ โรท่ามาอีกแล้วอาติ ตอน นั่นแหละบิยา เกมรับก่อนเพื่อน ไม่ต้องสนใจ ติดบูโน่ว่ะ ตอนหนึ่งมีนะ อาติยังไง
6 added minutes has been indicated.
รถหกอู้ทดเยอะว่ะ เฮ้ยเคียซ่า อู้ยิงโคตรแรง โอ้โหมันตีหนักจังอะ พุ่งไปเลยอะครับ อุ้ย 4-3 บันเทิงนะทดสองเหลืออีกโอ้ย ใจเย็น ไปก่อน ไปวิ่งไปเบคเปิดมองหน่อยโอ้โหโดนตัดชิปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคไปก่อนเพื่อน ไปก่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อนไปโอ้ย ชนะโอ้ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วฝากติดตามผลงานน้องเบียร์นะนี่นักแข่งนะครับตัวตึงเลยโอเคคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามโอ้โห ชนะว่าน้ำตาจะไหลคลิปนี้
Security staff for each.